บนให้โดนไฟให้เราข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อให้เต้นข้างบนผู้กำกับอยู่ด้านล่างวาง
ไอ้สินดูที่มอนิเตอร์ หรือจะดูข้างนางเอกเอาผมดูข้างนี้ก็ได้มา
เออ
วันนั้นจะเป็นโชว์พิเศษของวันเกิดของคุณเอกนะครับเพื่อนของมาริโอ อ้าวเตรียมตัวนะ
ไล่พี่เพชรลงไปแท็กตัวไปดีกว่าครับผม อ่ะโอเค
โอ้ต้องเหมือนเดิมคือมีปากยื่นๆนะ
ขอจังหวะกลองมาสักนิดด้วยนะคะพี่ขา
อ้าวพวกเราทุกคนเตรียมตัว
เต็มที่นะกองจองกองช่วยหน่อยนะ พร้อมครับพวกเรา
ที่เขา ตอนจบห้ามหอมแก้มเท่านั้นเอง โอ้ตรงนี้เอาตรงนี้ เขาบอกให้ขยับขยับ
อ๋อ
เตรียมตัว หนึ่งสองสาม
สองสามเอ้าลำระบำชาวเกาะ
ไพเราะสนอจากใจใส่น้ำหลั่งไหลใส่น้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืนเอ้าลำระบำชาวเกาะเฮ้ยไพเราะสนอจับใจใส่น้ำหลั่งไหลใส่น้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืน
กระทบหาดทรายดังคืนคืน
กระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบดัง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 คืน
ครับพี่ครับ อย่ากระทบบ่อยครับเขานึกว่าสึนามิมากันนะครับพี่ครับ
แล้วเอาปรบมือทั้งสามท่านหน่อยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับนักแสดงนำของเราทั้งสามท่านเดี๋ยวได้โชว์อีกเพลงหนึ่งแน่นอน
เพราะเขาบอกว่าโน่ปากยื่นนี่สวยมาก
ครับผมถ้าอย่างนั้นเราให้โอ้เนี่ยไม่ต้องออกทางมือออกทางปากอย่างเดียวทั้งเพลงได้ไหมครับผม ลำบากเลยชีวิต
ขอบคุณนะครับทั้งน้องโอ้น้องน้องน้องเฟิร์นนะครับ
นะฮะ เชิญครับแม่
ต่อไป